สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ <coughs> ได้ยินชัดบ่คะพี่น้อง สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้มาพบกับรัตจ๋าพาแซ่บอีกแล้วจ้า มาพบกับรัตจ๋าพาแซ่บอีกแล้วค่ะทุกคน พาพี่น้องมากิน จะพาทุกๆคนมากินหอยนางรมนะจ๊ะ หอยนางรมค่ะ เมื่อวานไปตลาดนัด <coughs> ไปตลาดนัดนาซำแซงนะคะ ตลาดนัดคลองถม ก็เลยได้ สามกล่องร้อย นิดเดียวเท่านั้นแหละค่ะ สามกล่องร้อย ผักเขาก็ไม่มีอย่างไรหรอกค่ะ นี่แหละจ้ะ ผักเกษตร บักแตง ผักกาด และนี่เลย อ่า ดักแด้จ้ะพี่น้อง ดักแด้ เอามา เอามาขั่วมาทอดไหมเราด้วยจ้ะ อืม เอามาเฮ็ดใหม่ ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ ใส่หอม โรยเกลือลงไป หอม กลมกล่อม มื้อนี้มานี่ได้จ้ะ ได้กระเทียม กระเทียมเขาเอิ้นกระเทียมอันหยังวะ กระเทียมโทนดองบ่เนี่ย อืม ของแม่จิตนะคะ โปรโมทให้นิดนึง กระเทียมโทนดอง อืม แซ่บด้วยแหละเนาะ ลองซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ อืม ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่กินกระเทียมโทนดอง ที่ผ่านมาก็กินกระเทียม กระเทียมดองธรรมดาเนี่ยแหละจ้ะ แต่อันเนี้ยมันเป็นกระเทียมโทนเนาะ น้ำกระเทียมแซ่บดีหอมดีเอาไว้ใส่ตำส้มค่ะพี่น้อง ก่อนจะไปรับรับชมคลิปนะคะ ลิ้นพันกัน ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตจ๋าพาแซ่บ Channel ได้ด้วยจ้า <coughs> อากาศเปลี่ยน เป็นหวัดติดกับลูกอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาจ้าแซ่บๆน้ำกัน <coughs> แซ่บๆน้ำกันเลยจ้า น้ำพริกก็มีพริกเผา กระเทียมเฮาอยู่ไสล่ะ ได้กระเทียมอันนี้มาอีก หอมเจียว กระเทียมเจียว โรยลงไป มันแมนบ่ล่ะพี่น้อง <coughs> เหี้ยแล้ว ทดสอบเนาะ น้ำจิ้มโรยลงไปค่ะ ทดสอบทดสอบว่ามันสิแซ่บส่ำใด มาจ้าแซ่บๆนำกัน อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก แซ่บ ลูกน้องฮ้องอีกแล้ว กรอบหวาน อืม ขย้อนเพิ่นกินกันเนาะ มันแซ่บปะนี่ มันอร่อยแบบนี้นี่เอง หอมมาก โรยน้ำจิ้มลงไปจ้ะ ลูกน้อง ลูกน้องฮ้องอีกแล้ว อันนี้สิกินกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งอยู่ได้จ้ะน่ะ แซ่บ เอาไปตำแจ่วก็ได้ค่ะ ใส่หอม เข้ากัน <coughs> เอ้า มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยอร่อย ตามด้วยกระเทียมเจียว เทียมเจียว หอมเจียวนะคะ อืม โรยทับลงไปเลยค่ะ บ่คักใจ บ่แม่นเก็บเพียมาให้เรากินแล้วบ่แม่ค้านี่ก็ได้ <laughs> เบิ่งก่อนว่ามันเน่าบ่ บรรยากาศดีดี ข้างหลังเป็นอันภูเขาจ้ะ หมู่บ้าน ติดถนนเลย แล้วก็ตรงข้ามเป็นหมู่บ้านค่ะทุกคน อืม บ่ถนัดเนาะ เอาออกก่อนเนาะจ้ะ กินส่ำนี้ก็เอาละมื้อนี้ ให้พี่น้องเบิ่ง กิน พอ พอหายอยากค่ะพี่น้อง <coughs> อืม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ บ่ถนัดปานใดเนาะ <coughs> โรยลงไปจ้า น้ำจิ้ม มาแซ่บๆนำกันจ้า อืม เข้ากันได้ดีมาก ช้อนข่อยเหี่ย <laughs> ใส่น้ำจิ้มลงไปจ้ะ อืม เน้นๆ มาจ้า อืม ยำอย่างนกขวักคุณ พริกเผา หอม อร่อย <coughs> อืม น้ำจิ้มลงไปเลยจ้า อื้อหือ มาจ้า ยั่วๆจ้า น้ำจิ้มราดลงไป <coughs> ใส่ลงไปจ้า ตามใจชอบเลยนะค่ะ ขาดเธอไม่ได้จ้ะ น้ำ ต้องมีน้ำข้างไก่ <coughs> อืม พอหอมปากหอมคอนะจ้ะพี่น้อง คันหลายกว่านี้ก็คือสิกินบ่เบิดหรอกจ้า สามกระปุก สามกระปุกร้อยนะจ๊ะ ถือว่าโอเคอยู่นะ พอดีกิน บ่น้อยเกิน บ่หลายเกิน มาจ้ะ อืม อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะจ๊ะ พาแซ่บ Channel ด้วยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน